หัวเราะเรียบร้อยแล้วโอ้โห แล้ว Miss Thailand World Universe Miss Thailand World ทั้งที่หนึ่งและที่สองก็เดินมามั่นใจในตัวเองอย่างมากว่าสันสวยเลิศเชิดหยิ่งจะไม่ช่วยมันหรอกพวกนี้นะมันคนบาปมันคนไม่ดีมันคนไม่ดีเฉยเฉยเฮ้ยเฮ้ยและแล้วก็อดใจไม่ไหวอยากจะลิ้มลองเก้าอี้ตัวนี้สักหน่อยช่วยมันสิช่วยไปช่วยมาก็ติดกับสมได้มารซาตานก็เงียบ เอาเงียบมาแล้วแล้วก็หัวเราะตามมาฮ่าฮ่าฮ่าติดแล้ว Miss Thailand World Universe เอาผิดแล้วเอาติดแล้วครับติดแล้วเอาติดอีกแล้วโอ้ และแล้วนักเลงหัวไม้ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็มาโอ้โหข้าเก่งข้าเป็นนักเลงหัวไม้มารซาตานหลอกลวงข้าไม่ได้ไม่มีความบาปใดล่อลวงข้าได้และมารซาตานก็เรียกมามานี่อ้วนเตี้ยมานี่อ้วนเตี้ยมา มาและแล้วโมโมโหเอามาอ้วนเตี้ยเหรอจัดการมันดึงมันออกมาดึงมันออกมาดึงแล้วดึงยังไงโอ้โหแรงนักเลงตีนักเลงช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้จำไงดีเพื่อนเราติดกับโอ้มารซาตานก็หัวเราะเสียงดังฮ่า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 และแล้วหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่กำลังรักกันหวานชื่นไม่สนใจหูบอดตาหนวกไปหมดเลยเออหัวเราะดีๆหูบอดตาหนวกนะเออช่วยกันหัวเราะหน่อยเอามาเอาสุดท้ายก็ช่วยกันจริงๆความรักไม่มีขีดจำกัดช่วยกันเข้าไปช่วยกันเข้าไปมารซาตานยิ้ม เอายิ้มยิ้มเออและแล้วผู้รับใช้พระเจ้าที่ศึกษาพระคริสตธรรมเพนเทคอสจบมาใหม่ๆหมาดๆกำลังหาพระคัมภีร์อยู่โอ้โหมารซาตานก็ยั่วยวนอย่ามาไอ้ผู้รับใช้เจ้าเป็นเด็กจบใหม่เจ้าไม่มีอะไรหรอกอาจารย์ก็จบมาใหม่ก็สั่นก็สั่นหาพระคัมภีร์มาข้อไหนวะไอ้พอจะไล่ผีเนี่ยจะไล่มารซาตานเนี่ยเอาละเปิดเจอแล้วไม่รู้จะทำอะไรชี้หน้ามารซาตานไอ้ซาตานยังไม่ลบไอ้ซาตานจงออกไปในนามพระเยซูคริสต์ไอ้ไอ้ซาตานเอ้าล้มเสียแล้วเออพระเยซูชนะแล้วครับพระเยซูชนะมารซาตานอาจารย์สั่นทับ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 ไม่รู้จะทำไงตั้งใจอธิษฐานพระองค์เจ้าข้าโปรดช่วยเด็กๆเหล่านี้ด้วยมันติดโซ่ตรวนอยู่จากความบาปเก้าอี้แห่งความบาปกำลังดึงเขาไว้โอ้พระองค์เจ้าข้าและอาจารย์ก็อธิษฐานมาหาเด็กๆเหล่านั้นโอ้แล้วก็เดินมาในนามพระเยซูคริสต์เจ้าโซ่ตรวนนั้นถูกทำลายแล้วในนามพระเยซูคริสต์มารซาตานก็ร้องเสียงดังกิ้งสองสามตลบมารซาตานคานไปทั่วแล้วครับโอ้มารซาตานคานไปคานไปทั่วเลยมารซาตานคานดิเอาเด็กๆก็หลุดออกมาทีละคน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 โอ้โหเด็ก และโซ่ตรวนพันธการก็ถูกปลดออกแล้วก็ความบาปก็ไม่ชนะพระเยซูได้เด็กเหล่านี้ได้รับชีวิตใหม่ก็ดีใจอ้ายฉันได้มีชีวิตใหม่แล้วฉันไม่เล่นเกมอีกแล้วฉันไม่มีชู้มีกิ๊กอีกแล้วโอ้ดีใจดีใจแล้วมารซาตานลุกขึ้นทำไมก็นอนต่อตายแรงแก่ง และแล้วเขาก็ขอบคุณพระเจ้า เขาคิดว่าชีวิตนี้เป็นชีวิตที่พระเจ้าทรงประทานให้ โดยพระคำของพระเจ้า ทำให้เราทั้งหลายได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เขาก็ร้องไห้ขอบคุณพระเยซู ถ้าไม่มีพระองค์สาใครก็ไม่มีความหวังแล้วมารซาตานก็หงายหลังตึมเอ้ยลงไปแล้วเขาก็ยกมือขึ้นสรรเสริญพระเยซูเอาตามหน่อยตามหน่อยสรรเสริญพระเยซูพระเยซูชนะแล้ว และคนเหล่านี้ก็เป็นความหวังของอำเภอสาไครต่อไปเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการแสดงในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ โอ้โห